สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม echocalypse กันอีกแล้วนะครับผม แน่นอนนะครับเกมดีๆอย่างนี้เราต้องมาอัดกันบ่อยๆนะครับผม ซึ่งคราวที่เราไปนะครับผมที่เราเปิดตู้ไทเซไปเราก็ได้เธอมาในการเปิดรอบซิงเกิลนะครับผมซึ่งผมก็ไม่คิดเลยว่าเธอจะออกให้ผมนะครับไทเซเนาะ และในวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วก็ตัวละครใหม่หนึ่งตัวละครนะครับผมซึ่งผมดูแล้วว่าเธอน่าเปิดหามากนะครับเหตุผลทำไมที่เธอน่าเปิดหามากก็เพราะอะไรเหรอท่านผู้ชมดูนี่เห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมนี่คือตัวละครใหม่นะครับผม คือแบบ holy moly look at this look at this โห มันช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ายิ่งใหญ่นะครับผมอ่ะ แล้วก็มี skin ปะนี่ skin ดู skin ของลิเวียนี่สิโอ้โหมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่ายิ่งใหญ่นะฮะ ก็ เป็นตัวละครใหม่ถ้าใครอยากเปิดหาก็เปิดเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่สน skill อ่ะผมสนตัวละครว่ามันน่าเปิดหรือไม่นะครับผมก็มันน่าเปิดแหละนะครับในคลิปนี้ แล้วเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับผมนะครับว่ามีอะไรให้ทำบ้างเนาะ ก็จะมีเส้นทางเหมือนเดิมนะครับคือไปเปิด เคลียร์มอนเปิดกล่องได้ของนะครับผมแล้วก็มี เปิดแผ่นป้ายอีกแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าอันนี้โคตรสนุกผมบอกเลยอันเนี้ยคือสิ่งที่เล็กที่เรียกว่าความสนุกในเกมเว้ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีอะไรสนุกนอกจากกิจกรรมอันนี้แล้วเนาะซึ่งก็แน่นอนคนอย่างผมมีหรอจะพลาดเอาไปสิครับอันดับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแหมไม่มีพลาดหรอกเนาะ แล้วดูกิลคือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะย้ายกิลดีไหมนะครับเพราะว่า เอาจริงๆป้ากิลที่ผมเล่นอยู่มันก็เริ่มเลิกเล่นกันแล้วนะเพราะว่า มันไม่ได้คนมันไม่ได้เล่นแบบบ่อยๆขนาดนั้นเนาะก็ถ้าจะย้ายกิลก็อยากย้ายไป อันดับหนึ่งนะถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ ไม่รู้นะว่าหากเขาจะรับผมอยู่ไม่แต่ ถามว่าตอนนี้ออกกิลเลยไหมกูออกเลยดีกว่าไหม เออมา กูออกเลยดีกว่าเพราะว่าอยากอยู่กิลที่ดีกว่านี้นะครับผมเพราะว่ากิลนี้ก็ นะมันเริ่มคนเล่นคนเริ่มออกกันแล้วเนาะ อะไรครับออกกิลยังไงเอ่ยออกถงกิลเนี่ยโอเค ออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปจอยอันดับหนึ่งนะครับผมก็นี่จะพยายามจอยให้ได้เนาะ รอชั่วโมงหนึ่ง ถ้าสมมติยื่นและเข้าได้ก็ถือว่าเป็นดวงของผมที่เข้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เราอัปเดตกิจกรรมต่อดีกว่านะครับผมก็จะมีนี่นะครับ quest ประจำวันแลกของได้แต้มนะแล้วก็มีร้านค้านะครับผมจัดซื้อก็อย่าลืมมาจัดซื้ออันนี้กันนะครับผมเป็นของเฟอร์นิเจอร์ซึ่งแน่นอนนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคุ้มในระยะยาวแน่นอนนะแรกไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นคือเฟอร์นิเจอร์อ่ะของดี แล้วก็จะมีตี raid ประจำวันนะครับผมก็นะ ได้แต้มด้วยแล้วก็มีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้กับกิจใหม่นะครับผม อ่ะซึ่ง ในวันนี้เนี่ย ผมตั้งใจจะมาเปิดหาลิเวียนะครับผมตั้งใจเลยนะว่าแบบกูจะมาเปิดหาให้ได้เลยเว้ยแต่เผอิญ มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้ ไม่กี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
何？
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้คือถ้าท่านผู้ชมเข้าใจไหมคือผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบพยายามที่จะรีบเคลียร์ quest ประจำวันเนาะก็เนี่ยนี่คือ quest นะครับผมก็คือเปิดกาชา1ครั้งเพื่อที่จะทำ quest เมื่อกี้สำเร็จนะครับและผมก็เปิดไปแล้ว1ครั้งซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ขึ้นเลยนะครับผมคืออยู่ดีๆลิเวียก็ออกให้ผมซะอย่างนั้นน่ะ คิดดูคือแบบ กูจะมาเปิดกาชาแค่1 multi เพื่อทำ quest ประจำวัน แล้วอยู่ดีๆลิเวียก็ออกให้กูแบบงงๆ what งงไหมผมงงมากเลยคือผม stun แดกเลยนะว่าแบบเกิดอย่างขึ้นวะ คือแบบฮะ นี่กูกำลังทำ quest ประจำวันแท้ๆและกูก็ได้ลิเวียมาเลยโอ้โห นั่นๆก็ได้วะแล้วนี่ ทำไมอยู่ดีก็เป็นคนอินเดียวะเอาช่างมันมาเอาลิเวียตั้งเลยแล้วกันอยู่ไหนวะ ลิเวียมันอยู่ หมวดหมู่ไหนวะเนี่ย ผมหาไม่เจอจริงๆนะอ๋อนี่โอเค ไป ถามว่าใส่อันนี้เลยไหมเนี่ยอันนี้ผมจัดทีมเหมันปะ ใช่ผมจัดทีมเหมันผมจัดจักรพรรดิได้ยังอะ จักรพรรดิผมขาดอีกตัวเดียวก็จะทำเป็นทีม full party จักรพรรดิได้อะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ออเดย์อยู่ไหนออเดย์ออกก่อน เดี๋ยวจะได้จัดทีมใหม่ด้วยถ้าทำได้นะ แป๊บนึงนะเช็คก่อน โอเคกูจัดเลยดีกว่ามา โอเคมาเปลี่ยนทีมเลยดีกว่านะครับผมจังหวะนี้เอากริฟขึ้นนะ แล้วก็เอา ออเดย์มา แล้วก็เอา กูได้ทีมจักรพรรดิเล่นแล้วเว้ยตอนเนี้ย เอาโดโรทีแล้วกันนะ แล้วก็ข้างหลังนะครับจะเป็นของ ไนติงเกลแล้วก็ ตรงนี้เป็นบาโฟเมตแต่ไม่อยากใช้บาโฟเมตอะเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นแล้วก็ลีเวียนะครับผม โอเค ประมาณนี้ทีมนี้ ยัดเพิ่มไป เพิ่มอีก เพิ่มอีก ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพิ่มอีก เพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็เพิ่มอีก เพิ่มไปอีก หมดยังวะ14ลิงก์นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าลิเวียเนี่ยทำอะไรได้ใช่ คือสิ่งที่ผมไม่รู้คือลิเวียความสามารถของเธอคืออย่างวะ ไม่รู้เลยนะว่าเก่งไม่เก่งนะครับผมกับลิเวีย ผมมีอาวุธบาฟูเมตปะไม่มีหรอโอเคไม่เป็นไรแล้วจิงเกลอะไม่มีเหมือนกันโอเค อันนี้เพิ่งได้มาจากเมื่อกี้เลยนะครับอาวุธของอีเวนต์เนาะแล้วก็กริฟของกริฟก็มีอาวุธอีเวนต์ก่อนอันนี้อยู่แล้วโอเค ถึงค่าพลังจะลดลงแต่ก็ได้ทีมใหม่มาเล่นนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าลิเวียทำอะไรได้มาอ่าน skill ลิเวียกันก่อนดีกว่านะครับผม สรุปคือเธอทำอะไรได้วะคือ อยากให้มันอยู่ในคลิปอะแต่แบบมันออกก่อนเฉยเลยอะคือกูงงอะ skill แรกนะครับผมลิเวียลงทันสวรรค์นะครับทำ damage ผลึกใส่ศัตรู1แถว มีโอกาส 20% ฟื้นฟูค่าปรับแต่ง2แต้ม คือตีแล้วเพิ่ม ulti เจ๋งว่ะ skill ulti อะ มันเขาจะสอนสวรรค์ทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาส 50% ฟื้นฟูโอ้โห เหมือนไอ้นี่เลยนะครับไอเคนบอกเลยว่าเหมือนไอเคนมากๆนะฮะ skill นี้ skill 3ปรับแต่งเพิ่มโอ้โห ulti ถี่แน่ๆบอกเลยว่าตัว damage แน่นอนนะครับผมใส่ศัตรูทุกตัวเหมือนไอเคนเลยเจ๋งว่ะ อันนี้เจ๋งจริง เออว่ะ อะไรครับเนี่ยรู้สึกแบบดวงดีไว้วันนี้ คือมือขึ้นนะ <laughs> มือขึ้นจริงๆมือไม่ขึ้นแบบมันไม่มีทางได้ขนาดนี้หรอกนะ เออว่ะเจ๋งว่ะวันนี้คือแบบ แต่ไหนๆเราก็เปิดไปแล้วอ่ะคือผมก็อยากทำให้สุดนะเพราะแบบเดี๋ยวมันไม่มีการเปิดกาชาในคลิปนี้อะไรเงี้ยท่านผู้ชมเข้าใจปะผมก็อยากเอาแบบเก็บไว้ใน memory ความทรงจำว่าแบบผมเปิดลิเวียได้นะครับผมนั้นก็ดังนั้นเราก็จะมาเปิดหาอาวุธของเธอกันต่อนะ ได้ตัวมาแล้วกูก็ขออาวุธบ้างได้ไหมอ่ะมา แทนที่เราจะมาเปิดตัวละครเพราะเราได้ตัวละครมาแล้วและแม่งเปิดก่อนที่จะเอามาอัดด้วยคือแบบ เหลือจะเชื่อเลยกู ก็ในคลิปนี้ก็ทดแทนด้วยการเปิดหาอาวุธดีกว่านะครับผมก็หวังว่าจะได้อาวุธลิเวียมาด้วยนะ มา multi แรกนะครับผม ไป สีทองโผล่ให้หน่อยนะ ทองเลยว่ะโอ้โหแค่กูเลื่อนลงกูก็เห็นสีทองแล้วนะ ลิเวียไหมถ้าเป็นอาวุธลิเวียนี่คือแบบสุดๆแล้วนะในคลิปนี้คือแบบได้ทุกอย่างทั้งลิเวียแค่ roll แรกและอาวุธใน multi แรก มันจะครบเลยแล้วเว้ยรู้ป่ะ โอ้ โอ้ เป็นไง ผมบอกแล้ว เนี่ยเกมที่รักเราเว้ย ไม่มีอะไรมากเลย นอกจากคำว่าเกมที่รักเรานะครับผม กูได้เลยเหรอ ลิเวียโลแรกได้เลย อาวุธ1 multi แรกได้เลย เหลือจะเชื่อ โอเค โอ้โห ดวงกูแม่งพระเจ้ามากอะดวงก๊อตอะดูดวงดิ ดูแบบอย่างหวา ไอ้เหี้ยเกมคือแบบให้อย่างนี้กูเลยเหรอ โอ้โห ผมจะบ้า <laughs> อันนี้วะ อันนี้ โอเค ดูดิ ดู อยู่ดีๆก็ได้แบบ ได้มาแบบ โอ้ไม่หมดคำจะพูดแล้วอะตอนเนี้ย ดวงผมดีเกินอะ คือถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่มีทางได้อย่างนี้หรอกนะท่านผู้ชม รู้ไหม โอ้ เดี๋ยวผมก็เติมแพ็คนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมันหมด เพราะว่าจะเอาอาวุธของ ดีน่านะครับผม โอ้ย คลิปนี้มันอะไรกันวะเนี่ย กูงงมากเลยเนี่ย มาลิเวียกูอัพเลย เอาสัก5ก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน <sighs> ดวงในคลิปนี้ผมมันดีไหม ดีมากเลยแหละ ดีเกินไปอ่ะ เอาไปลอง test skill เลยไหมล่ะ ถ้ามันจะขนาดนี้แล้วอ่ะเนาะ จริงไหม ผมเอาไปลอง test เลยนะท่านผู้ชม ใน PVP ลองดูว่าไหวไหม คนใน PVP ก็ตึงกันทุกคนเลยนะ แต่แบบ นี่คือทีมจักรพรรดิไง มีออเดย์ มีโดโรธีคอย buff มีไนติงเกลคอย debuff ศัตรู มีกริฟคือเผาไหม้ศัตรู บาโฟเมตผมมันเฉยๆ แต่ไม่ค่อยโหด มาลองดูดีกว่าว่าไหวไหม เชี่ย คลิปนี้มาลอง test เลยนะเว้ยกับลิเวีย มา ออเดย์ฮิลนะครับผม บุ้ง เพิ่มมาแต่งสวยว่ะ บาโฟเมต อันติ ลิเวียยัง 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 ถึงยัง อันนี้ตัวละครหลัก อย่า stun นะเว้ย อู้ ตันต่อ stun 3 บ้าบอ ลิเวีย เฮ้ย โอ้โห ตูม ดู มันก็ดูดีนะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับผม สำหรับผมนะ โดโรธี บัฟต่อ นี่ไง เอาสิ บัฟเลย โดโรธี โบ้ง ฮิว ฮิวมา ฮิว บึก แม่งสตัน3เลยเหรอวะตัวละครหลัก ทำไมมันตันโหดอย่างนั้นนะ โอ้โหผมโดนผมอุ้ยผมจะตายแล้วอ่ะ ผมน่าจะแพ้นะตานี้เพราะว่าผมโดนสตันไป3ตัวเลยเมื่อกี้ โอ้โห ลิเวียเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยนะจังหวะเนี้ย โอ้โห เชี่ย120,000แรงเวอร์ โดนทีผมจะแตกกริฟอันติ โอ้โห โห stun อีกแล้วอ่ะดูดิดูตัวละครหลัก stun โหดมาก ถ้าเป็น damage มัน320,000เองอ่ะ <laughs> ulti ลิเวีย320,000เองนะครับผม <laughs> รู้เลยแหละ อย่าไปปรับตำแหน่งยืนก่อน เอาวอลฟอร์เมตไปตรงนี้เลยเพราะว่าในติงเกลมันได้อยู่แล้ว โดนลด หรือผมควรเอาตัวละครแบบ support ไว้หลังวะ นั่นดิ เอาโดนทีไว้หลังเลยแล้วโอเดวาน่าเอา ลองอีกสักตาเลยไง เอาข้าวพลังใกล้ๆกันคนเดิมบ้านนี้คนเดิม เอา คนนี้ได้นะ เฮ้ยเปิดมาอันติดเต็มเลยนะครับผมเฮ้ยเจ๋งว่ะ ออเดย์ปั๊บ บึ้งโอ้โหปรับแต่งทุกคนสวย โดนทีปั๊บต่ออ่ะต่อเนื่อง อ่ะอย่าดู damage นะว่าทำได้เท่าไหร่ อ่ะไอเคน อ่ะ1,000,000 บัฟเมด มันไม่ค่อยโหดอ่ะผมเมดอยากหาตัวเปลี่ยนเหมือนกันนะอ่ะ280,000แต่ติดเผาไหม้ใช่ไหมศัตรู โอ้โหสตัน2ก็ประมาณนี้อะเนาะทีมจักรพรรดิ มันก็ไม่ได้ โหดขนาดนั้นนะถ้ามาเทียบกับเหมันเพราะว่าเหมันแม่งมีตัวละครซับอย่างดีน่า แล้วก็ตัวละครยิงแรงๆอย่างไอเคนแล้วก็เซนลี ใช่ เนี่ยไอเคนแม่งแรงจริงมันแรงจริง แต่ผมก็จะมีตี้2ตี้แล้วไงทีมจักรพรรดิแล้วก็เหมัน ก็ถือว่าดีแล้วกันนะในคลิปนี้ก็เปิดครบเลยทั้งตัวละครทั้งอาวุธ <laughs> เฮ้ย 501,000 damage เหมือนเพิ่มนะใช่ รู้สึกเหมือน damage เพิ่ม อ้าวไปแล้วนะครับผมกับใครวะโดโรธี โดโรธีผมไปแล้ว บาฟูเมต โหแม่ง ผมน่าจะแพ้นะตอนนี้เพราะว่ามันเลือดเยอะทุกตัวเลยตอนเนี้ย โอเคข้ามเลยแล้วกันนะครับผม นี่ว่าแล้ว โอเคยังไงมันก็สู้ไม่ไหวนะเพราะว่าเป็นทีมจักรพรรดินะครับมันตัว damage output มันไม่ค่อยมีนะครับถ้าไปเทียบกับเหมันแล้วก็ เล่นสนุกนะเล่นสนุกทั้งคู่เลยทั้งจักรพรรดิทั้งเหมันนะครับผมก็นะแต่ตอนนี้ใช้เหมันไปก่อนเพราะว่ามันโหดกว่านะครับตอนนี้ โอเคเอาที่ยัดอยู่ออกก่อน เอาออกมาเอาออกมา เดี๋ยวผมต้องหาเปิดหาตัวละครเพิ่มแล้วสิออกมาจะทำทีมเพิ่มนะครับผมแบบ จะจัดทีมเยอะกว่านี้นะตอนนี้แต่ไม่มีเพชรเปิดกาชาดิ <laughs> คือแบบกว่าจะเปิดได้ตัวละครตัวหนึ่งมันยากลำบากนะท่านผู้ชมรู้ป่ะ ยูรี่อะไรก็ดีน่านะฮะนี่ กลับมาใช้ทีมเดิมเพราะว่า damage มันแรงกว่า เซนลี่ นี่แล้วก็ไอเคนะฮะ ก็ถือว่าได้ลอง skill ลิเวียนอกในคลิปนี้ก็ ใช้ได้พอใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ โอเคหมดแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อย กลับไปจัดอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนี่ถูกแล้วอาวุธเซรี อาวุธเปลี่ยนไปเพราะว่าไอเคนต้องใส่อาวุธประจำตัว อันนี้อาจจะอาวุธประจำตัวของ อันนี้ เปลี่ยนโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้ก็มาลอง test ให้ดูแล้วกับลิเวียนะว่าเก่งไม่เก่ง แต่ถ้าปั้นสุดกว่านี้น่าจะเก่งนะครับผมแล้วก็ ulti ถี่แน่ๆเท่าที่รู้นะครับผม ก็จบแล้วนะครับในคลิปนี้ ถ้าใครเปิดได้ลิเวียก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับผมว่าได้กี่ roll นะคือผมฟุกไงเปิด roll เดียวแล้วกูได้เลยไงและอาวุธเหมือนกันอาวุธประจำตัวก็เปิด multi เดียวก็ได้ไงคิดดูแล้วกันว่ากูดวงดีแค่ไหนนะครับผมโอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ